เย็บ โอ้ แม็กทอสตัวนี้ โอ้ สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับโอ้ เหยียบหน่อยเหยียบหน่อย โอ้ยตรงนี้เนินๆเลยโอ้โห โอ้โห
ไป ปากปูไหม
ทีมงานมาจากชัยภูมิ ลุยงานที่น้ำต้อนนะครับเนี่ย โอ้รุ่น10อีกแล้วครับ โอ้อันนี้น่าจะล้วงเอาระดับเลยเนี่ย นี่ครับ200รุ่น10 CE เขาแบ่งล็อกขุดกันคนละ 20,000 คิวนะครับทีมละ 20,000 คิว 20,000 คิวเบิกตังค์นะครับ โอ้ทีมงานนี้ยาง9ด้วยนี่ เมื่อกี้ยาง8โอ้โหวิ่งกับยาง9สวัสดีไปยังทีมงานด้วยครับ เนี่ยปุกหยีใหญ่มันจะเต็มเร็วเนาะ 6-7 ตักก็พอแล้ว โอ้ย โอ้ เทอร์โบหรือเปล่าเนี่ย โอ้ โอ้เทอร์โบ นี่ 8E ครับ โอ้แถวโคราชหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห น่าจะอูโคราชครับ อันนี้ 8E งานคิวต้องรถใหญ่ๆครับ กระบะใหญ่ๆ อันนี้นี่กระบะลูกนี้นี่น่าจะใส่ได้อยู่นะ10 คิว ได้ไหม ได้แหละ นี่กระบะ4 เมตร ถึงไหมนี่ผมว่าไม่ถึง4 เมตรหรอกคันนี้ น่าจะมา3 เมตร 8 สวัสดีครับ โอ้ ใช่ใช่ครับ โอ้อันนี้รถที่ไหนครับเนี่ย ชัยภูมิ โอ้กี่แรงครับนี่212 212 8C หรือ 8E นี่ 8C เหรอ โอ้ เป็นไงที่เทเป็นไงพี่ ที่เทนะ น่วมไหม อ๋อ โอ้วันหนึ่งได้กี่เที่ยวอ่ะ
30 กว่าครับ
30 กว่า เที่ยวเท่าไหร่อ่ะ
ไปหาทีเดียวครับ
อ๋อยังไม่รู้ คอยหารคิวเอา โอ้30ระยะไปเทนี่ถึงกิโลไหมนี่
ไปกับประมาณโลนึงครับ
ไปกลับโลหนึ่ง ไปกลับโลหนึ่งไม่ไกลหรอก ผมเคยวิ่งไปกลับ2 กิโลนะหารกันมาเหลือ40 บาทเอง <laughs> ตายเลยโอ้ ไม่เหลืออะไรเลยครับ ไอ้นี่มันยางพันใช่ไหมครับ อ๋อ คันนี้อู่ไหนครับนี่ อู่โคราชหรือแถวไหนนี่โคราชเหรอ ไป ว้า โอ้ยสบายสบายครับ แรงครับพวกนี้เกียร์มันใหญ่แล้วเนี่ย โอ้สบายสบายเลยครับ นี่ครับ FTR 240ครับ โอ้ทีมนี้มีแต่รถ ที่บิ๊กมีแต่รถยักษ์ โอ้สวัสดีครับ โอ้ อู่เดียวกันหรือเปล่านี่ เหมือนกันเดะเลย แรงไหมคันนี้ พอได้อยู่24เนาะ รถชัยภูมิ ชัยภูมิเล่นยาง9ยางพันนี่เยอะครับโอ้ไปแล้วบันไดครับ เจ้ยกระนุ่งหน่อปลาโอ้อันนี้คุณล่วงเอาเลยได้เนี่ยล่วงลึกเลยเนี่ย โอ้ ข้างล่างเป็นดิน ดานครับ 20,000 คิวนี่ประมาณ15 วันนะครับ ถ้าวิ่งเต็มที่ ไป โอ้ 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 มีดันครับคันนี้ โอ้โห เสียงโหดดี โอ้ดูคันนี้ครับ ยาวจัด
เราไปคุยกับหลวงพ่ออยู่ เจ้าข้างในไหม ได้น้อยไปก็
นี่แม็กทอสมาแล้วครับ วิ่งกันกี่คันนี่ป๋า6 คัน
เดี๋ยวใส่ปุ๋ยมันปุ๋ยอะไรเดี๋ยวก็ตาม
นี่มาจาก อำเภออะไรนะบำเหน็จ
บำเหน็จนรงค์
นรงค์โอ้ผมเคยไปอยู่
เจ๊ดาวนะบ้าน
บ้าน
เดียวกันพ่อ
โอ้บ้านเดียวกับเจ๊ดาวเลย สาวดาวดำซิ่งอ่ะ
ตอนนี้หมอบเดี๋ยว
นี่โอ้โอ้คันนี้ โอ้ โอ้มาแล้วโอ้โห บอกเลยว่าทางนี่โหดมากเลยครับ ทีมงานจากบำเหน็จนรงค์ครับ เดี๋ยวเรารอดูตรงนี้ครับ นี่ เนิดๆเลยครับ รถนี่เยอะจัดวันหนึ่งน่าจะเดินถ่ายไม่หมดนะครับ นี่ ไม่หมดแน่นอนครับวันหนึ่ง ทีมงานเยอะเหลือเกิน นี่ครับมีแต่เท่าแก่แมคโครครับนี่ มีแต่เท่าแก่แมคโครเลยครับ เดินเรียงกันเนี่ย